มัดสองมัดก็พ่อมือนี่เขาแล้วมัดหนึ่ง เจละนี่ยังแอดเทวดาพ่อ
ยัง
เป็นลูกเลยนี่ยังลงเรื่อยๆ
จำมันได้นะ
เฮ้ยมันมีหรอก85
ตัวนี้เป็นแต่ลำตัวเด้ตัวนี้ลำตัวเด้82แต่ลำตัว
บอกว่า ไปกินเท่าไหร่
เกือบ 90เนาะ
3 เส้น 2เนี่ยลูกพี่เฮ้ยถึงคอผม
ครับผม3 เส้น 7ห่างเดียวกัน มีปากกาบ่ มีปากกาอยู่
ว่านคือผ่าเดียวมือคือผ่า
มีเทคนิค คนละบ้านโอ้ยสังเกตว่าผ่านล่างอย่างเดียว
ก็ผ่าน
ตัดมาจูดน้ำเขาตัวเกาะกระแส
ยินบ่
ที่นี่ บันทึกวิดีโอได้ว่ามึงถ่ายรูปเป็นยังไงเลยผลประกอบการ ฮะนี่คือ กูกะมาถือคือกันกูเพิ่งไล่บางแล้วหันก็มาพูดไปลำดับ ของอีพ่อกับบ่ ดีนะมาปล่อยมาทั้งที่ เราสะโกก ก็มาสวยคือท่าน
ว่ามาเลี้ยงนี่ตั้งร้านเที่ยวกัน
ทั้งใน
แอลกอฮอล์นี่แท้ๆ
เส้นไหน
นม
มันว่าถือน้องมันเหลว
283เพียงคือ
ไอ้มือน่ะบักตาได้หน่อยอยู่ไข่ได้เกิดได้แล้วไล่แต่35จนหอดเพียงยี่ จนจำคนบ่ได้ หลาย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 คนหลาย
ที่บ้านไหนของน้องที่บ้าน
มันข้อ ไล่หลายคนหลายจนจำบ่ได้ ไล่จาก35จนหอดเพียงยี่
ว่านใน325 58เพียง
พ่อของเงาแล้ว ไม่พูดเลย
นครตัน
โอ้ยพ่อตาสูง
เขาเราไปเงียบเกียงเรามาใส่ซื้อพวกจะเรื่องลงสีเราเขาคิดว่าเป็นไฟโลก เขาก็ว่าจะบอกไฟตกเขาดู
เออ
เป็นเรื่องปกติของนครตาลสูง ยอดมันสิ ยาวเนี่ย
ขาบ่สูง
แก้ว
บ่ได้แล่นลงมาได้เลยนะเห็นน้อยๆ หมุนตีวงกว้างๆนะครับ
บ่เร็ว นี่แต่ตัวกูย่านว่าฉาบมาดำปือเลยว่าอ้าว
โยกวงกว้างๆเด้อท่านช่วงแรกๆนะครับแต่เป็นพระเอกตัวน้อย ชมกันเข้ามาโลก
มันก็เหมือนเดิม
เดี๋ยว ของใหญ่มันก็สิค่อยดีไปเนาะ
แข่ง460ไปได้หมอนี่ แข่ง
ยอมแพ้เขาซะหมอ ระวัง400สู้ได้อยู่460ยอมแพ้เขาซะ
ลูกหนักแล้วลูกอึ้งเต็มขึ้น
เคยร้านเนื้อเจ้าซื้อเลย
มืออ่อนเล่นใส่หลายๆจังแห้ง
มือก่อนคือสิใส่หลายแท้
อยู่ติดมัน สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทานนางน้อยธรณี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตณบริเวณแห่งนี้ลูกหลานทีมงานแอ๊ดเทวดา เดินทางมาจากบ้านหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัย มาเมื่อนี้เงินมาแก่ต่อหามาติดต่อขอให้โชคโชคมันหมานสิบบ้านซาหาบ้านลือขึ้นสูงสูงลงซาซา สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อสาธุสาธุสาธุ
ดูเขา
ป้าจะเบียดที่ร้อยป่ะ
ใหม่เนี่ยเลย ไม่ว่า คนหลงบัง
หนึ่งสองสามไปไปมัน
ขออนุญาตเด้อกองจองจองจองกองจองกองจองกองจองอย่างบาทโอ้คนละ200
เกียรติลง
มื้อนี้สลิปเปาออกจากถ้ำครับ เมื่อวานบ่ได้มานำหมู่
ไปนำกันหมดแล้ว
แน่
โอ้ มันจะย้อนกลับขึ้นมาเนาะ80 ผ่านไปเบาดีเบาดี ขอบคุณเฮียเกียงนะครับ แน่นอนของเพิ่น เก่งเอ้ยเก่งเอ้ย มาหลายอย่างมาเลยเก่งเอ้ย300เขาเปิดหัวเปิดนะวะ
เรื่องไหนทำมันนี่
ไปมา ขันนอกหน้าที่ของแอ๊ดเทวดา
แอ๊ดเทวดาน้องฟ้าใส
หน้าที่ปัจจัยช่างของนครคังใหญ่ครับ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ทิศแล้วเปลี่ยนแล้วครับ
กล้องเขาโอนเงินเขาได้เอาเงินไม่เขาได้น่ะ แต่ไม่ได้ไปโอนเนี่ยมาโอนเอาพี่ โอ้กันโอนเขากล้องแล้วมาเอาอยู่ที่ก้อนมันก็ติดกล้องเนาะ
เดี๋ยวเราไปคุณแม่ แม่แล้วกับแม่ย่างออกมาบอกให้เจ้าแม่
ครับเสียงทองคำนะ
ดึงไปเลยดึงไปเลย ไป จำแล้วไปต้อง
ของโตของ หาง
เรียบร้อย
เฝ้า ดูไปก่อนดูไปก่อน
เบิ่งบอกหา
เขาพาพุ่มไปย่างดี ตามจากมองจุดควันดำๆหน่อยๆลงมาจากทีหาว่าครับ ไม่ต้องไกลนะครับสำหรับฐานนี้นะครับ เฮ้ยตายแล้วบาน200มาไป
มาเบิ่งกันนะ แรกว่าเริ่มได้หรือไม่
บ่ดอกได้ดอกเขาไม่มีเงินเลย
เริ่มจะได้บ่30เบิ่งกันไป
ดูกันไป240ผ่านไป อีก90ปีได้บ่ เดินกันเลย ให้ความสนใจนะมันก็ต้องบอกไก่นะครับ เดินกันเลยนะครับ กำลังได้270แล้ว40 7 8 9 50ผ่านไป ไปเอาน้ำมันยิงหมูมาเด้อ บรรยายสรรพคุณพี่น้องคุยกันเลยครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตณบริเวณแห่งนี้ ลูกหลานทีมงานแอ๊ดเทวดามาวันนี้มาบ่ได้ลบหลู่ ลูกหลานทีมงานแอ๊ดเทวดา
มีเรื่องบอกกล่าวจากสถาน ลูกหลานที่นั่งแอ๊ดเทวดา จากบ้านหัวเมืองตำบลหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัย นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆลงคะแนนได้เยอะๆ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆขอทีมงานแอ๊ดเทวดา จงโชคดี3 2 1ไป ไปได้สบายมาก สุดท้ายนะครับ